เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมากันที่สนามฟุตบอลโรงเรียน ชุมชนบ้านบกโป่งนะครับ กลับมาชมกันต่อนะครับกับ ซิกอ่าไม่ใช่สิครับเป็นเวียโกแสบอเรอร์ X PKP Sport Cup ซีซั่นสองนะครับตอนนี้เราจะเข้าสู่สามคู่สุดท้ายในวันนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับคู่นี้เป็นการแข่งขันในรอบชิง FA หรือจะเรียกว่าชิงอันดับสามก็ว่าได้นะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างสิทธิชัยอะคาเดมี่ครับเจอกับเวียโกไซวอริเออร์ครับคู่นี้ชิงถ้วย FA นะครับ และกติกาในการชิง FA นะครับครึ่งละสิบนาทีครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศในรุ่น ยู สิบ นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนาพูน เอฟ ซี ครับกับหัวหาด เอฟ ซี คราวนี้ครับไม่มีคำว่าเสมอแน่นอนครับ แชมป์จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่า เอาละครับมาติดตามชมครับ แยกเอาละครับ โก หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยหมายเลขยี่สิบสี่น้องเพชรครับจาก อะอะไรนะ เฟสอ๋อเฟสโอเค อ่านผิดมาตลอดเลยเป็นน้องเฟสครับจากเวียโกใส่ครับหนึ่งศูนย์ สงสัย เขียนมาเพชรนะฮะที่จริงเป็นน้องเฟสนะครับ อ่าน้องเฟสครับ เอาละครับไปกันต่อครับ ฟาว เอาละครับสิทธิชัยครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเอกลักษณ์เลยทีเดียวก็คือกลองครับไม่ใช่กีฬาสีครับกองเชียร์ครับ อารมณ์เหมือนกับกีฬาสีเลย เปิดไปชนคาน เอาแล้ว รับบอล เตะเอาเตะเข้าไป เมซี่ไอซ์เมซี่ไอซ์เปิดไปเอาแยกไปแยกออน โอ้ย ไปน้องออนิวหมายเลขเจ็ดครับจากเวียโกใส่ครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้โหเอาละครับได้ เอาละครับ ไป เอาละครับว่ากันต่อครับ ทักทายหน้าจอด้วยนะครับเรารีไลฟ์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็แชร์ใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่ารับชมตอนนี้สัญญาณภาพชัด ภาพชัดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภาพใสคมชัดเลย นะครับ เอาละครับเมื่อกี้ออกหลังนะครับเป็นเตะมุมครับ เตะขึ้นมาครับ ออกข้างไปครับ ผู้ชมที่ดูอยู่ทาง BEWZONE แล้วก็ พี เค พี ครับพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าตอนนี้รับชมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ช่วยบอกผมมาด้วยนะครับเพราะตอนนี้เหลือสามคู่สุดท้ายแล้ว เอาละครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ไปต่อครับเจไดครับ อย่าลืมนะครับสำหรับนาพูนนะครับนาพูนตอนนี้ไม่มีรายชื่อนะครับในรุ่น ยู สิบ ครับแล้วไปคู่ชิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ อย่าลืมเขียนรายชื่อมาด้วยนะครับสำหรับทีมงานนะครับของนาพูน เอฟ ซี นะครับเนื่องจากว่าคู่ชิงเราจะต้องประกาศรายชื่อนะครับตอนนี้เรายังไม่มีรายชื่อนะครับสำหรับนาพูน เอฟ ซี นะครับช่วยจดมาด้วยนะครับ เอาละครับ น้องเฟสครับเอาออดิวเตะเอาโหยพลาดไป เตะมุมครับเตะมุมมาโอ้ยโอ้ยเฉียดไป มาลุ้นไปพร้อมกันครับกับสามคู่สำคัญครับ ชิง เอฟ เอ ยู สิบ คู่ชิงชนะเลิศชิงที่หนึ่งครับในรุ่น ยู สิบ แล้วก็คู่ชิงชนะเลิศรุ่น ยู สิบสาม นะครับ เตะขึ้นมาครับ ไปต่อครับไปต่อครับ น้องไทม์ เอานกดิก เอาไปต่อครับเตะเข้าไปครับ เมซี่ไอซ์ แย่งได้ครับหวดไปทีหนึ่ง รับบอล เอาแล้วครับว่ากันต่อครับ เอาหาบอลครับไปแล้วเย่ไปเย่เย่ติดครับ ลุยต่อวืด เมซี่ไอซ์ เมซี่ไอซ์ โอ้โหโดนหวดทิ้งไปครับ ไปแล้วครับตอนนี้สิทธิชัยครับ สิทธิชัยนี่ต้องลุยเลยครับโค้ชโบ๊ทบัญชาสุภาพคุมทีมอยู่นะฮะสำหรับ สิทธิชัยครับในขณะที่เวียโกไซแน่นอนครับโค้ชบอมโค้ชน็อตนะครับ แล้วก็กติกานี่ครึ่งละสิบนี่แน่นอนครับก็ต้องลุยกันเลยครับโอ้โห เอาพยายามจะขึ้นไปครับ ออก อีกสนามก็จบการแข่งขันกันไปแล้วนะฮะ สำหรับคู่ชิง เอฟ เอ นะครับเดี๋ยว ยู สิบสาม รอก่อนนะครับเพราะว่าเราจะ เราจะเตะกันในช่วง หลังจากคู่ชิง ยู สิบ นะครับตอนนี้เบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแข่งกันครับหลังจากคู่ชิง ยู สิบ นะครับ
ทุ่มเลยทุ่มเลย ทุ่มให้ถูกนะทุ่มให้ถูกทุ่มบอล
เอาละครับไปต่อครับ ปวดขึ้นมาครับโอ้ยรู้สึกว่าตะคิวหรือเปล่าครับเบรกก่อนครับตะคิวหรือเปล่าครับออนิว อย่าลืมนะครับทีมงานของนาพูน เอฟ ซี ครับตอนนี้เรายังไม่มีรายชื่อครับและจำเป็นมากครับสำหรับ การบรรยายในรอบชิงชนะเลิศนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมจดรายชื่อมาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าเราจะมีการประกาศรายชื่อนะครับ ในช่วงลงสนามนะครับ เอาไปต่อครับ ไปต่อครับนี่ครับ เอาทำอย่างไรครับสิทธิชัยออกข้าง หวดไปจังหวะนี้เอาแล้วเมสซี่ไอซ์ชนคาน คานสนั่นเลย ออกข้าง ถูกบอลของสิทธิชัย
ไอ้ไอ้อย่าเพิ่งไปเรียกคนนั้นมานี่ก่อนไป
ทุ่มบอลมาครับ ติดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยจบคืน ครับจบคืนเดี๋ยวผมบอก ได้
เอาแล้วครับว่ากันต่อโอ้โห เอาแล้วสิทธิชัย เอาหาบอลอยู่ ไปแล้วโดนหัวทิ้ง ไปต่อครับ เอาแล้วครับลุยต่อครับ เอาทำอย่างไร แย่งบอลกันไปมาน้องแยม ไปแล้วล็อกยิงเป้าไปครับ หวดขึ้นมาครับ หมดเวลา เป็นว่าสิทธิชัยอะคาเดมี่ตามสิทธิ์ สิทธิชัยอะคาเดมี่ตามเวียงโกศัยวอริเออร์ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ชมกันต่อครึ่งหลังนะครับคู่ชิง เอฟ เอ ครับ ยู สิบ ระหว่างสิทธิชัยกับ เวียงโกศัยและคู่ต่อไปก็ อบอุ่นร่างกายรอได้เลยนะครับระหว่างนาพูนกับหัวหาดนะครับคู่ต่อไปอบอุ่นร่างกายรอได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เรียกว่าเป็นคู่สำคัญเลยทีเดียวครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับนาพูนนะครับนาพูนอย่าลืมเอารายชื่อมาให้ผมด้วยนะครับไม่ทราบว่าไปจดรายชื่อมาแล้วหรือยังนะครับอย่าลืมเอารายชื่อมาส่งที่ผมด้วยนะครับเพราะเราจะประกาศ ประกาศรายชื่อนะครับในช่วงคู่ชิง ยู สิบ นะครับสำหรับนาพูนนะครับ รับบอลไปได้นะครับแล้วก็เตะขึ้นมาครับ เอาแล้วครับไปต่อครับ ตอนนี้มาดูคู่ชิง เอฟ เอ ก่อนนะครับ ออกข้างครับ ทุ่มบอลมา ไปต่อครับเจได ออกข้าง เตะมุมครับเจได เตะมุมมาโดนหวดไปทีหนึ่ง ไปต่อเอาแล้วครับไปต่อครับ ออดิวจ่ายมา นี่ครับ อยู่แถวกลางสนาม เอาแล้วเพตันแยกโอ้ย เกือบได้ครับเพตันครับนิดเดียวโอ้แล้วเจ็บเลยครับ โอ้เจ็บครับ
พยายามเปลี่ยนลงหมดเลย เดี๋ยวนี้เราออนไลน์ เอามือออนไลน์หัวออนไลน์หัวเดี๋ยวนี้
เอาละครับตามมาต่อครับเตะมุม เพตันครับยิงอันนี้หน้าต่างครับไม่ได้ครับ หวดขึ้นมาครับ เอาละครับไปต่อเจไดเจไดไปต่อเจไดทำอย่างไรเจไดเจไดเอาอยู่แถวมุมไปได้หรือเปล่า ยังยังครองบอลอยู่ครับเจไดไปต่อเจไดเยไปเยเยไปเยโอ้โหเคลียร์ทิ้ง ยังพอมีความหวังเล็กๆครับสำหรับสิทธิชัย ในขณะที่โอ้โหสภาพอากาศมาอีกแล้วครับ แดดมาแล้วครับตอนนี้โมงไปทีหนึ่งเอา อ่ะโอ้ช่วย ช่วยปักธงให้ด้วยเอา ออกครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่าธงครับธง เรียกว่าธงจำเป็นแล้วครับช่วงนี้นะครับธงจำเป็นครับ อ่า อ่าปักให้เรียบร้อยอ่าเสร็จครับลุยต่อ น้องแยม ส่งมาเอา สิทธิชัยครับน้องแยมไปต่อเจ๊งติดเซฟน้องอิคคิว ตอนนี้แขกคนสำคัญนี่มากันเพียบเลยทีเดียวนะครับมาให้กำลังใจน้องๆครับกับคู่ชิงในวันนี้ครับโอ้ยผ่านไปน้องแยมโอ้เกือบได้โชว์แล้วครับ โอ้ยวืดอีกทีหนึ่งเอ้าสามออเดลอ้าวโอ้ยเกือบพลาดครับแอนฟิล ตอนนี้ก็เริ่มโอ้โหแดดมาแล้วครับ เริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ ไปต่อครับ วันพรุ่งนี้ก็พักผ่อนกันนะครับวันอาทิตย์นะครับก็พักผ่อนหนึ่งวันครับ ก่อนที่วันจันทร์จะเข้าสู่โหมดการทำงานตามปกติครับ ออกครับ นี่ครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า บรรดาครอบครัวครับของแต่ละคนครับได้มา รวมอยู่ด้วยกันแล้วครับวันนี้ครับเรียกว่าวันนี้คึกคักเลยทีเดียวครับกับเวียงโกศัยวอริเออร์ X PKP Sport Cup ซีซั่นสองครับ เชื่อว่าก็คงจะต้องมีซีซั่นสามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จัดแบบ จัดเต็มกว่านี้นะครับอย่างแน่นอนนะครับ ก็เรียกว่าได้รับการสนับสนุนครับจากทางผู้ใหญ่ใจดี บรรดาห้างร้านต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับที่ให้การสนับสนุนนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียว รับบอลไปได้ครับ เตะเอาโด่งๆมาเลย เอาละครับไปต่อครับเตะเข้าไปครับ ออก
ทำไมไม่เก็บเล่นอ่ะเจ เจ เจเก็บเล่นดิ เพื่อนได้อ่ะ
ตอนนี้นะครับยังตามอยู่สองประตูครับสำหรับเวียงโกศัย โคชิงนะครับตอนนี้ เอาละครับ รับบอลไว้ได้ครับอีคิว คู่ต่อไปก็เตรียมพร้อมได้เลยนะครับคู่ต่อไปนี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับ ยู สิบ นะครับ จะชิง ยู สิบ ไปก่อนนะครับก่อนที่ คู่สุดท้ายครับจะเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศ ยู สิบสาม นะครับ ระหว่าง วีระเกตอุปถัมภ์กับท่าข้ามวิทยาคมนะครับ
เจเจเปลี่ยนถามหน่อยถามถาม เจเร็ว พักก่อนพักก่อน
เอาละครับเปลี่ยนตัวครับ
พักพัก
เตะเข้าไปครับช็อตนี้ ฟาวครับเป็นฟาวของสิทธิชัย ไปต่อครับอ้าวผ่านไปครับแล้วก็ออกครับ เตะขึ้นมาครับ ลุยต่อครับไปแล้วครับตอนนี้อุ้ย เอาไปต่อครับ เอา จับบอลไม่ติดครับ น้องเกรซ เกรซไปแล้วเกรซไปแล้วโอ้ย ยังไปไม่ถึงครับ คู่ชิงชนะเลิศเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับคู่ชิง ยู สิบ ครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีการเดินลงสนามเลยนะครับคู่ชิง ยู สิบ ครับระหว่าง หัวหาด เอฟ ซี จากอุตรดิตถ์ครับเจอกับนาพูนครับ เรียบร้อย เป็นหมายเลขยี่สิบสี่น้องเฟสครับจาก เวียงโกไสครับ สามศูนย์ เอาละครับไปต่อครับ โอ้โหเรียกว่าเจ้าบ้านได้โชว์ผลงานให้ชาวน้ำชำได้ดูกันแบบเรียกว่าโอ้โหเรียกว่ามีความสุขกันเลยทีเดียวครับวันนี้ แน่นอนแล้วครับว่าที่ผ่านมานี่น้ำชำก็ไปเยือนทีมต่างๆมามากมายครับในการแข่งขันแต่ละรายการครับแต่ว่าวันนี้นี่เรียกได้ว่า เป็นทีมเหย้านะครับ เรียกว่าเป็นเจ้าภาพในวันนี้ครับสำหรับเวียงโกไสนะครับ เอาละครับไปแล้วครับตอนนี้ เอา เตะเข้าไปครับ นกเด็กครับนกเด็กนกเด็กครับเอานกเด็กครับเอาโดนแย่งไป ไปแล้ว เอาประตูนึงก็ยังดีครับสิทธิชัย ประตูนึงก็ยังดีครับ น้องทาม น้องทามติดครับ ออกหลัง คู่ต่อไปเตรียมพร้อมได้เลยนะครับกับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ เตะขึ้นมาก็รับบอลไว้ได้ครับ หมดเวลา เป็นอันว่าเวียโกสายวอริเออร์คว้าถ้วย เอฟ เอ ไปครับด้วยการเอาชนะสิทธิชัยคาเดมี่ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ